ระหว่างขับรถ นั่งรถเดินทางกลับมาสู่ฝันเมืองระยอง กะเห็นร้านปิ้งไก่เป็นตาแซ่บตาแซ่บจ้า ก็เลยแวะกินปิ้งไก่ เข้าคาบเที่ยงเด้นี่พี่น้อง กินตำหมากหุ่งพร้อมจ้า แซ่บแซ่บ ปิ้งไก่หอมหอมจ้า เชฟแซมกับพ่อชาญกะกินปิ้งไก่แกล้มส้มตำค่ะ แต่ว่าอากาศร้อนก็บ่หวั่นในการกินส้มตำคือเก่า อันนี้เข้าคาบเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ กินกับตำหมากหุ่งนี่ล่ะจ้าพี่น้อง ระหว่างเดินทางนั้นกะแวะเข้าปั๊มน้ำมันจ้า เห็นปั๊มมีน้ำตกสวยๆ งามๆ ก็บ่ลืมที่สิถ่ายคลิปมาให้พี่น้องได้ชื่นชม ได้รับบรรยากาศเย็นๆ จ้า ค่ำมาแลงมาเลยกบินทร์บุรีมาแล้ว พ่อชาญลาวก็บอกว่า โอ้ย อยากกินลาบเด้ ว่าซั่น พาจอดกินลาบกับต้มแหน่ พอดีเจอร้านลาบ ก่อนขึ้นเขากบินทร์บุรี เขาปัก ก็เลยไปกินลาบหนองคาย แซ่บแซ่บจ้าพี่น้อง พ่อชาญลาวว่า แซ่บอยู่ แซ่บกว่าตอนขาเฮามา ขาเฮามากินลาบกับต้ม ถ้วยละ 100 ว่าซั่น ป๊าด ขายลูกส่งเรียนโรงเรียนเมืองนอกบ่ ว่าซั่น อยู่นี่จานละ 70 บาทจ้าพี่น้อง ถืกใจพ่อใหญ่ชาญ ข้าวเหนียวกะกล่องละ 10 บาท แซ่บแซ่บ ลาบต้มกะ 70 บาททุกอย่างเลยค่ะ พ่อชาญลาวย้อง ต่อไปคันเฮาผ่านไปผ่านมา เฮามากินข้าวร้านนี้เด้อจ่อย พะนะว่า ถืกใจลาวหลาย ลาวก็กินน้ำชาคือเก่าล่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคำอวยพรเด้อจ้า เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางทุกคนจ้า